สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมายืดสลามกันให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็นสลาม ก็จะมีกาวแล้วก็ ครีมล้างหน้าโฟมล้างหน้านะคะ แล้วก็น้ำยาล้างตานิดนึงครึ่งช้อนเนาะ แล้วก็ ผสมแล้วก็เอามาที่มือทั้งเปียก โอเคเราก็จะได้แบบนี้ ว้าว นิ่มมากค่ะทุกคน สนุกมาก ยืดมากค่ะ ยืด ยืด ยืดแบบว่า ยืดได้มากเลยค่ะ ยืดได้มากเลย ยืด ยืดมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ยืดมากเลย
น้องก็ดู
ยืดมาก ยืดมากเลยนะคะ ยืดมากเลยค่ะ
น้องต่อตัวดิ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ต่อ